ตามเวลาเลยนะครับ รถด่วน แปดห้า
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดห้า ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ขอความต่อขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
ตู้ชั้นหนึ่งปรับปรุงใหม่ <coughs> สภาพดูใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี
แม้การใช้งานจะใช้มานานแล้วก็ตาม
สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารขึ้นลงเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สินค้ายังขึ้นอีกหลายชิ้นนะ นี่ก็ยัง
แปดห้าไทยก็โดยสารเรียบร้อยครับ ตอนปิดการเรียบครับ ได้ดีครับดี รอแปดห้าระบาดตกต้าระบบปิดกั้นเรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนความใหม่ครับ